สวัสดีครับพี่น้อง คำแรกแล้วครับเดซิพายวานแหนะครับกำลังเตรียมตัวกันนะครับ ทีมงานข้างหลังนะครับ เตรียมแหเรียบร้อยนะครับ ไปลงมูลคือเขาครับ นี่นะครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ ทีมงาน ครับเดินทางครับทางไปมูลครับทางเก่านะครับ ทางเส้นเดิมนะครับ ทางไปมูลครับ เดินทางแล้ว จอดน้ำปลาเลยนะ
ปลาเลยครับ
ถึงแล้วนะครับ น้ำมูลยังมือแรงครับ น้ำลงตัวนะ โอ้ปลาบอลอยู่ครับ โอ้ยผู้ใดไปเฮ็ดสุ่มอีหยัง น้ำจนมันสิแห้งแล้วตัวนี้เนาะ น้ำมูลลงคักครับ อู้เข้าฝนจะตกบ่ เอาคนตัวนั้น เขาพายเรือย่ามมองบ่
ก็ไฟเก่า
นั่งนี้เนาะเฮา นี่นะครับ อุ้ยลม เตรียมกองไฟแล้ว เสียนลังกำลังสิ ไปหาฟืนหน่อย เสียนลังกับเสียนแหลมนะครับ ท่านนี้มันก็ใส่หม้อย่างขามไปแล้วครับ ผมมาส่วนนั้นยังได้พายเรือขามอยู่ ตอนนี้ได้ย่างขามแล้ว จักสิถือบ่ถือเด้ เมื่อวานลองเบิ่งซื่อๆครับ
ก็ได้อยากได้กินพี่น้องเอ้ย
เสียแหลมหลากอย่างมันไปห่างตัวเด้อ อืม
ยัง นี่ใส่ไว้ไก่กูนี่ยังนี่ ใส่ไว้ไก่กูนี่ เฮียย่าไป
ทีมย่างใส่หมองตีนี่ บ่มองมานำ
ภารกิจสั่งนะ
จักผิดแล้วมาเฮ็ดหยัง
ใส่หม้อ
ใส่หมองนะ
น้ำยาลงว่ะ
แนวออยไฟนะตุ้ม
น้ำยาน้ำยา น้ำยาโคตร
ติดแล้วพี่น้อง ลุกแล้วครับพี่น้องติดแล้วละบาดนี้ อาจจะแนวว่าอย่างบาดนี้ ตะเวนกำลังสิตกดินครับ
ต่ออยู่ที่หน่วยครับปาก
งามไหม งามไปเสื้อผ้าเบิดรถแล้ว สิดูดิ
เนี่ยคือกันนะ
ยามไหนยามนั้นแก
เอารถเอารถเอาลักได้ก็ได้ แต่ว่าอยากอยากตัดนอกกันมันลึกๆแน่น้อยตัดความ ที่รู้แม่เรา เออ จัง ลองลงมือก็น่าเจ็ดเจ็ดหน่อย
เท่โพด โพดโพเนาะ <laughs> หนาวตีเย็น
บรรยากาศ
<laughs> อันนี้กำลังซ้อมครับบาดซ้อมนะครับนี่ เพราะว่ามันบ่ทันค่ำนะครับรอรอ แสงตะเวนหายก่อนนะครับ
ให้มือให้
ลายมือหายตรงเนี้ยบ่เห็นลายมือว่าซั่นผู้เฒ่าโบราณว่านี่นี่เต้นอยู่นี่ไกลๆไปแล้วนะ บาทแรกได้ละตัวหนึ่ง บาทรองแหครับ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
โอ้แหใหม่เลยครับ แตกอยู่ตัวละ อุ้ยอุ้ย
ตั้งอยู่ได้นั่น
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ไปเบิ่งไกลๆก่อน เต้นออกเต้นออกแล้วครับถ้าเบิ่ง สิถือบ่ มันเต้นออกเบิด แหมันดังไง ตาตาไง โอ้เหลือตัวหนึ่งโอ้ยสี่ร้อยแล้วนะ
หน่อย
โอ้แต่มันแห่ลังนี่เต็มแม็กเด่นเนาะ โอ้แห่ที่แหลมไหม ดัง ตะไคร่ไหม
สาม
พี่
มา
สามตัวนี่
หีบนึงล่ะ พี่น้องเอ้ยคิดปลาแล้วกันเด้อ
แต่มันแต่มันมันหาปองออกได้มันออกแล้วนี่ มันบ่ถือปอง
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านได้พุทธต้น
บ่ทันถือปองใหญ่ซื่อ
ตัวงามอยู่ได้
นี่แล้ว
ถ้ามีลูกมีเมียเนี่ยพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไงอยู่แต่ว่าท่านมันว่าท่านมี
ไอ้ อันนี้คือการโปรโมทจากของนะครับ
เมียบ่มีคือเมียจนเพิ่นว่า
เฮ้ เท่แท้
ห่วย มาเด้อครับกินป้าแง่ๆ
<laughs> บ่มีเกลือวะ เดี๋ยวเกลือมาวะ ทดสอบมองนะครับมองนั้นเป็นตะคืออยู่นะ โอ้สามเหลี่ยมพอดี เท่านี้คือบทเต้น ตื่นเบิ้แล้ว มาเบิ่งกันครับ ประมาณบ่บาทล่องเหีย สามบาทนะ
ท้อง
บูตัวหนึ่ง โอ้ยบูหน่อย ปล่อยมันซะ เดี๋ยวเราครับหนึ่งหีบ
ปลากับป้าแง่ๆ
ลังคางโคกนั่นแหละปลาลังคางโคก
หนึ่งหีบนะครับ
ทดสอบไหมครับทดสอบไหม
อันนี้คือบางทดสอบนะครับ ได้การแล้วพี่น้องโอ้ยยังยังใหม่แท้เสียหลังไหม
เอาหันอีกข้าง
งึดตัวนี้แหละ
ไปแห้ง
นี่นี่โอ้ย
<laughs> ถ้านี่ก็บ่สุกบ่นี่ถ้าพูดมันไหมบ่นี่โอ้ยเนาะ
ข้างล่างไง
เอา กินได้บ่นี่
ได้ได้
เห็นบ่คำมากล่องโทรศัพท์เริ่มมั่ว อ่าสุกก็สุกสุกอยู่ดอกบะมูนมันเนื้ออ่อนนะครับ
นะผู้เฒ่าเขาพากิน
แม่นบ่
น้ำตาตก
ยังหวาน
เปลี่ยนคือเป็นน้ำตาตก
เพราะว่าปีงป้าพ่อน้ำตามันไหลพ่อ
มาเด้อพี่น้องปิ้งปลาสี่ตัวมาสี่คนนะครับ ปลาสี่ตัว ได้คนละตัว นี่ เป็นเป็นมูลที่ซ้ำกัน <laughs> ตัวปลาสี่สี่ตัวซ้ำกันเบิดเอาโลด บ่เสียเปรียบเลย เอา มามาครับพี่น้อง ไม่แล้วครับหีบหนึ่งพี่น้องเสมอได้กินมานี่ ปลายังก็ตุ้งเพิ่น
ปลาปลาปลารักกล้วย
อันยาวๆปลาหักกล้วยบ่เนี่ย
กับปลาสะทง
กลายเป็นหักหักกล้วยด่างมีราคา
ปลาสะทง ปลาหักกล้วย
กลายเป็นหักกล้วยด่าง
ปลาขาว เป็นปลาหักกล้วยด่างนี่ ตัวละเป็นแสนเป็นล้านอีกละ
ไปเปอร์ ถ้ากูกล้วยด่างนี่เป็นเสีย เออ
อุ้ยไฟสาบ่แล้วพี่น้องฝนมาเด้บางอย่างแห้ง
เห็นบ่ล่ะ ด้วยที่มันเป็นกลุ่มแม่บอกแง่ๆไม่ถอด
เนี่ย
ไม่หวนแม่มันแห้ง
ถ้ากันขึ้นบนบ่เห็นเมฆฝนแต่ว่าฝนมาไอ้เมฆมาบางอย่างแห้งเลยแต่ว่าสิตกบ่บุ
แห้งมาก็ ปาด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 
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง
เอาชั่วดิ
ต่อไปครับ
ถูกป่ะ
อิหยังตุ้มให้ย่างปลาอิหยังก็ได้กินปลาหยังบัดนี้ ได้กินปลาหยังก็ว่า
ปลา ปลารากกล้วยย้อมดำ
<laughs> ให้ไปย่างปลาได้กินปลาเผาพี่น้องโอ้ยไหม้เบิดบุ
ลมมันแห้งครับลมมันแห้งมันทางไผ่
เออสุดยอดเลยอะ เอากินก่อน
ทางหวานนะครับเอาแบงแบงพูละตัว
อันนี้มุ่นมุ่นนี่บ่ค่อยบ่ค่อยอันบ่ค่อยยุติธรรมว่ะ ตัวหนึงจ่อยตัวหนึงอ้วนตัวหนึงใหญ่แหม
ตัวหนึ่งเหงา
เออสุดก่อนน่ะคืออยู่ แบ่งมุ่นกันบางอย่าง
เอานี่เบ้าเอกเอาไปตัวนี้
ยุติธรรม
นี่เบ้าเอก
บ่บ่อย่างตัวล่างเนี่ยบ่ล่ะ <laughs> อ่ะ
อ่าผู้เสียสละ
โอ้ยอยากกินปลาฮะอันอ่าแหลมๆนี่ไหม
เอาเอาเอา นี่สัตว์ทง
เออ
เอา
ชิมกันโอ้ยยังจังไหมสิ
ไม้นะ บ่
เอามามามา
มันดีอยู่
เอามาเล่นซื้อ
อย่างนี้
อืม
อืม
เอา
ปลาเหลี่ยมพี่น้องตั้งชื่อให้ไหม
เอา โอ้ดิปลา เอาเดี๋ยวเอา
ไอ้
เอาเดี๋ยว
อันนี้ปลานี่ปลาเกรงใจครับพี่น้องเหลือตัวเดียว
โอ้ดิ
ไปเจ้าที่
นี่นะ
แซ่บปะ
เจ้า
ทั้งแสบทั้งหวานทั้งนัวครับ
เอากินปลาแล้วกินน้ำตาลอยู่นี่
รับ
ปลาโรยน้ำตาล
น้ำจิ้ม
รับรับรับ
ไปแล้วโอ้ยหาไฟ สุดยอดป่ะครับพี่น้อง
แซ่บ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 
กูอย่างล้ำอย่างล้ำ
เอียงก็
อย่างล้ำ
คือ
อย่างแซ่บ
ภาษาอย่าง
นะ
เนี่ยบ่ล้ำแต่แต่นะ
ภาษาเหนือติ จ้องไว้พี่น้องจ้องไว้ เอาสีตัวนี้เป็นของพี่น้องกันเลยกันนะครับหมู่ผมจะกินปลาแน่นอนแน่ๆไปครับ
ถ้าปรุงกันได้บ่
เอาเด้อพี่น้องมันเสี้ยนลัง นี่ครับอู้เต็มแม็กแล้ว ว่าเมียกันมีตัวไง เฮ้ย
โคมใหม่ครับโคมใหม่
ปลายังเสี้ยนลัง ปลานกเขาใหญ่
เขาไปอื่นยังปลาสอยหางแดงไป
เนี่ย
ไปไทย
อืม เป็นไงนะคุณ เฮียใหม่เป็นไงเฮียใหม่
ของบ่าวเอกกับจังเหมือนกันครับวันหนึงถือไม้
ไม่ครับเต็มเต็มเครื่องครับจ้า
ข้าม
เต็มมุดซอยกันครับเสียนลังเมื่อกี้ โอ้ตัวนี้แต่มันให้ ไปไทยติ
แม่นมั้งไปไทยเหรอคือ
อืม พี่ น้ำมันตัวนี้
ขาดย้อนไม้บ่ว่านะขาดย้อนมือเจ้าของ
ลืมนะ
ว่า ตัวนี้
<laughs> ก้อนนิ้วขาด โอ้แหผูติ
นี่คือว่าตัวนี้เพียง
อืม ยังนี่
ปะปาน
ปลาลินม้าเนี่ย
อืมนี่แหละ คนเฒ่าเขาว่า
เสียบ เป็นยัง
ให้เด็กน้อยกินลืมพ่อเก่าแม่เก่าเขาว่า มันแม่นบ่
โบราณวานะ
โบราณว่า
เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวปลดซอยเส้นหลังก่อน
เขา
โอ้เลยเจอปลาตัวนี้ ครับพี่น้องโอ้ บ่ค่อยจวดบ่ได้มื้อนี้ <laughs> ฝนก็บ่ตกนึกว่าสิตกนะครับ ในผู้ละยมนี่แหละ เบิ่งของเซียนหลังก่อน นี่นะครับอันนี้ก็เครื่องเกือบเครื่องยามพู้นแล้วมีคนป้า ปักกระพง
อันนี้แหเครื่องตา
เครื่องแหเครื่องหมอก
อันนี้แหเครื่องตาครับ
โอ้ ใส่เบิ่งเซียนหลังยกสู้ดู
แหแหเครื่องตายังวะ
ที่เนี่ยอ่อน
ไม่ป้ายังเขียวๆนี่
ผสมเดินผสม
โอ้
ค่อนข้างโคตร
เดี๋ยวผู้ละต้ม ผู้ละปิ้งโอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม บางไม้อันบ่นี่
อืม
บางโคมไม้อันบ่นี่
อืม
เป็นของเซียนแหลม
ของเช่นแล้วเป็นไรกับหมู
มีเซียนเงียงนะครับ
แล้วแรกเนี่ยทำนั้นมูเขาได้สิได้
ใช่เลยตะกร้าเซียนแหลมใช่โอ้คุณ นี่ครับของเซียนแหลม จังกะมูอยู่ดอก บ่ค่อยพลาดกับเซียนแหลม บ่ค่อยได้ปิ้งเซียนแหลมสิได้ต้ม นิดนึง เอาละครับพอแล้วเมื่อยหมดแล้วมื้อนี้
นี่นี่ตัวใหญ่งามนี่เอ้ยใช่ยัง
ใส่ใส่ โอ้
นี่
ต้องขยาย โอ้ตัวนี้ก็เก็ดบักใหญ่เลย
อืม
ปลาคอเนี่ย พี่อีก อืม
ใหญ่ๆงาม
เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็พอได้กินนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับขึ้นบ้านก่อนดึกแล้ว ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ สวัสดีครับ